สวัสดีครับผมพบกับช่อง OverMos Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะผมอย่างที่พูดเอาไว้เลยนะครับผมในคลิปที่แล้วนะฮะวันนี้เราจะมา เปิด หอกกันนะผมหาหอกไฟให้น้องหูเต่านะผมอย่างที่เห็นนะครับผมว่าผมใช้หอกเขียวของเซียวอยู่นะฮะซึ่งมัน แย่งกันใช้อยู่2คนนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาหอก แดงหรือว่าหอกไฟของน้องหูเต่ามาให้ได้นะผมสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะเปิดกันยาวๆเลยครับ ดูว่าจะได้หรือไม่นะผมก็คาดหวังว่าจะได้แต่ก็อย่างที่รู้แหละกาชามันเกลือนะผม สำหรับ ที่ที่ผมจะเปิดนั้นก็คือผมน่าจะ ไปเปิดตรงนี้ไหมตรงนี้นะผมน่าจะดีนะตรงนี้ก็คือสถานที่ที่เราเจอกับ น้องหูเต่าเป็นครั้งแรก ผมจะเลือกตรงนี้แล้วกันฮะ จะได้ ถือว่าเสริมดวงนะผมยังไงก็ผม วาร์ปไปที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม มาแล้วนะครับผมเอาแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอตัว เดินไปหาที่ประจำการแป๊บหนึ่งนะผมพอถึงที่แล้วเดี๋ยวเราก็เปิดกันเลยนะผม นะ ไปครับผม เอาแล้วนะครับผมเราก็มายังที่ที่เราจะเปิดกาชาห่อให้กับน้องหูเต่าของเรากันแล้วนะครับผม ที่ที่นี่ก็คือที่ที่เราได้เจอกับ รู้สึกจะเป็นที่เราเจอน้องครั้งแรกนะครับผม
私とお茶しない？
ในเรื่องเลยนะครับผม ซึ่งผมก็เชื่อว่าที่แห่งนี้นั้น เราจะได้หอกของน้องมานะฮะซึ่ง เราจะเริ่มเปิดกันเลยนะผมนะตรงนี้ฮะ มาผมกด F3 เข้าไปที่กล่องกาชานะผมนะ แล้วก็ไปที่ตู้อาวุธนะฮะเรามาดูกันก่อนเลยว่า ประวัติการเปิดกาชาตู้ที่แล้วเป็นยังไงฮะ กดไปที่ประวัตินะฮะ นี่ครับวันนี้คือประวัติการเปิดกาชาในรอบที่แล้วของผมนะฮะ ก็คือนี่คือหอกของเซียวนะผมก็นับก่อนนะฮะว่า1 2 3 4 5 6ครับผมก็คือเท่ากับว่าผมเปิดไปแล้ว6นะ เปิดไปแล้ว6นะฮะ ซึ่งผมจะเปิดทีละ10เลยนะผมจะไม่เปิด4ให้เต็มอ่ะ ผมเปิด6ผมเปิดเต็มเลยฮะ มาฮะเม็ดถ้าเกิดเม็ดเดียวออกก็คือจบนะฮะ ไป ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไงอะเนาะเนี่ย เราก็แบบว่า ไปคิดมาก อันเดียวมันจะออกคงไม่ได้หรอกเนาะ นี่ใจเต้นแบบตุบตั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 บ โอ้ได้ตัวละครมาเป็นซูโครสนะผมโอเคดีโอเคเลยนะดีเลย ดีเลยดีเลยผมยังไม่ดาวไม่เต็มเลยนะ 10ที่2จบเลยไหมจบเลยหรือเปล่า เอ้ยจบเลยมาเฮ้ยมี ครบจบปะเนี่ยทุกคน จบปะเนี่ย จบหรือเปล่า เฮ้ย ใจเต้นใจเต้น หายใจเข้าลึกๆก่อนฮะ รูปร่างจินตนาการนะผมหลับตาฮะ มันจะต้องเป็นแท่งเล็กๆเรียวๆยาวๆ เอ้ยยัง ฮึบ ยัง ฮึบ เหี้ยโหใจกูเต้นรัวเต้นรัวเหลือเกินฮึบโอ้ my god
Oh no!
โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวฮะไอ้เหี้ย หลุดเลด หมดคำจะพูดน้ำตาจะไหล โอ้น้ำตาจะไหล คือมันได้เร็วนะมันได้เร็วมันดีมันได้เร็ว แต่ มันหลุดเลทอะ แล้วคือมันหลุดเลทเป็นดาบสกายวาดพายซึ่งผมมีอยู่แล้วแล้วผมเกลียดมันไม่อยากได้ มันเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้ โอ้ my god โอ้โห โอ้โหสกายวาดพาย โอ้แต่ดีมันยังหลุดเร็วไงมันยังหลุดเร็วไงแล้วผมขอเลยได้ไหมอะต่อเลยได้ไหม แถมไหม อ๋อ สังหรณ์ใจไม่ดีแล้วทุกคน เริ่มอุ่นหัวเริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่นแบบเดือดปุบๆแล้วตอนนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าครั้งหน้ามันเข้าเลทแน่ๆฮะถ้าเกิดครั้งหน้ามันเข้าเลทก็จบเหมือนกันนะ ขอให้มันเข้าเลทแล้วกันนะทุกคน เอาใจช่วยผมด้วยนะฮะ ฮึบ เอายัง ไม่กด มาเลยไหมมาเลยไหม โอ้โหเนี่ยโชคดีมันมีครั้งเดียวเนี่ยคนโชคดีมันมีครั้งเดียว แต่โชคดีก็โชคดีไม่สุดนะครับผมมันเป็นแบบนี้เลยฮะ คนเรานะฮะ เดี๋ยววิซิตฮะ โอ้โหสี่ดาวก็ไม่มีอะไรเลยโอ้โหเกลือล้วนอะเกลือล้วนล้วนเลย กดไปเลยฮะกดแบบไม่คิดอะไรเหมือนเมื่อกี้ป่ะมันจะถึงจะออกมาแบบ อ๋อ30แล้วป่ะผมก็ skip ไปเลยกันฮะ เริ่มหัวเริ่มอุ่นมันเริ่มแบบมันเริ่มไหลมันเริ่มไหลฮะ มาเหอะ40แล้ว นะขอละถือว่าขอกันถือว่าขอกันง่ายๆแบบนี้เลย อ๋อ โอ้ไดยูน่าเยี่ยม ก็ยังดีว่าที่เป็นตัวละครที่ผมยังได้ดาวไม่เต็ม แล้วผมก็อยากได้สีทองแล้ว อย่าลืมนะครั้งหน้ามันเข้าเลทนะทุกคน โอ้กดรัวๆฮะอันนี้แบบสิ้นหวัง สิ้นหวังมากๆเฮ้ยมันต้องอัญเชิญดิต้องอัญเชิญมาแล้ว ขาอัญเชิญ ขาอัญเชิญ โอ้โห ผมกด skip ไปเลยแล้วกันเริ่มร้อนแล้วหัวเริ่มร้อนแล้ว หัวเริ่มร้อนแล้วเพชรจะหมดแล้ว มา สุด rate ปะ เพราะสุด rate อย่างนี้คือแม่งต้องไม่หลุดแล้วปะ ไอ้เหี้ยขนาดนี้ก็ไม่ต้องหลุดแล้วปะ มาเหอะขอละ ขอเข้า ตรงๆไปที่หอก มันหอกรู้อะไรเห็นไหม โอ้โหดาบวู ทำไมกูสู้อย่างนี้ โอ้โห โอ้ยทำไมกูตัวอย่างนี้คือแบบ ได้ดาบสองเล่มอะดาบสกายวาดกับดาบวูฟอะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เข้าใจฮะไม่เข้าใจอย่างยิ่งมัน no no โอ้โหมีอันไหม โอ้โหดาบล้วนๆโอ้โหดาบล้วนๆโอ้โห ดาบวูฟเกฟสโตน โอ้ ดาบวูฟ ไม่ดีใจอ่ะไม่ดีใจไม่ดีใจอย่างยิ่งไม่ดีใจอ่ะไม่มีคำว่าดีใจ นาทีนี้ไม่ดีใจอย่างยิ่งฮะมันมาเลยปะ เริ่มหูอุ่นแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อน เริ่มร้อนกู skip เลย skip เลยกูเริ่มร้อน เริ่มร้อนเริ่มร้อน ร้อนจริงฮะอันนี้แบบ เฮ้ยเฮ้ยทองเร็วเว้ยทองเร็วเว้ยมีโอกาสอีก เอ้ยยังไง ยังไงโอกาสมาหลายรอบ ขอเหอะ อ้ายลุ้นใจจะขาดแล้วโอ้เป็นสกายหาวะ โอ้ยสกายวาดฮาร์ฟไอ้เหี้ยมันหลุด rate หลุดเข้า rate แบบนี้ไอ้เหี้ยมัน ไม่ได้ป่ะไม่ได้ป่ะอย่างนี้มันไม่ได้อ่ะไม่โอเค โอ้โหยับยับ ยับแตกสลาย คือมันเป็นธนูที่ดีแต่ว่าผมไม่ต้องการผมไม่ต้องการผมมีแล้ว ไม่ต้องการเอามาทำไมอ่ะ โอ้ โห ยังมีโอกาสอยู่ปะผมยังเชื่อมั่นว่ามันจะออกเร็วอีกปะ มันต้องมาแล้วล่ะเบิ้ลไหม ไม่มีแล้วแตกสลายทีสุดท้าย ผมแบบไร้สิ้นหวังมาก ยิ้มไม่ออกผมเกลือ เกลือแบบเกลือจริง Impact โอ้โหหมดจ้ะ ความหวังสุดท้ายของเราคือการแลก ทุกอย่างเพื่อเธอคนเดียว ผมแลกหมดเลยอะไม่ต้องมาเหลือเยื่อใยอะไรต่อกันฮะ เราจะได้ไม่ต้องมาเหลือเยื่อใยอะไรต่อกันต่อ กดไปเลยฮะ10 เม็ด อ๋อไม่เหลือเยื่อใยเลยเหรอ เป๋ยโต เหี้ยกูแลกอีก4 เม็ด ได้อีก10ได้อีกชุดหนึ่ง ป้าเข้าไป โอ้โหอยากได้สักทองนึงอะอยากได้สักทองนึงอะไม่มาเลยเหรอ โอ้โหหมดตูดว่ะหมดตูดว่ะ หมดตูดว่ะหมดจริงๆไหมเนี่ย หมดจริงแบบไม่มีกั๊กปะหมดจริงไม่ติงนังฮะ2 เม็ดสุดท้ายผมก็เอาฮะ เพื่อมันจะมาให้เรา เม็ดสุดท้ายไม่ใช่2 เม็ดสุดท้ายนะผมพัวเข้าไป เม็ดเดียวก็มาได้ปะ ยังม่วงอยู่ โอ้โหเดอะวีซีดอีกแล้ว โอ้โหยังม่วงอีก อ๋อไม่ไหวแล้วจ้าเกลือไม่ไหวแล้วจ้า โอ้ my god คิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะผมแลกอะไรได้อีกไหมอ่ะ ผมแลกไม่ได้แล้วมันขาดอีก นิดนึงเฮ้ย ผมเปิดตู้สุดท้ายเผื่อได้แต้มเกลือมา ผมเปิดตู้สุดท้ายไปแล้วกันฮะ เอาไอ้เหี้ยออกตู้สุดท้ายตู้สุดท้ายออกทองเฉยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว ตู้สุดท้ายมันออกทองเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวนี่ผมกดเล่นๆขำๆนะมันออกทองเฉยเลย ยังไงเนี่ย โอ้ยเลเซอร์คุง ออกมาเป็นอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลย มันจะทองเป็นอะไรฮะตู้นี้ตู้ถาวร แต่มันไม่มีหอกแน่ๆที่เราต้องการอ่ะ เอมอสโบให้การวี
Wow.
เอ้ยมันก็แอบมันก็มันทำไมมันไม่ได้เราอยากได้หอกมันชดเชยไม่ได้หรอกจริงๆนะถึงแม้จะให้เอมอสโบมาก็เถอะ ไหนๆก็ไหนๆละผมเปิดให้หมดแล้วกันฮะ จะได้ไม่มีอะไรมาติดค้าง โอ้นึกว่าทองติดกันวะโถ โอ้สคริปต์ได้ดิซ่าด้วยนะครับผมทุกคน ผมเปิดไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งทีละเม็ดนะฮะ เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันก่อนนะ คือเราจะไปตู้หลักอะหาเศษไอ้ตรงนี้เนี่ยให้ได้ โอ้โห ไป ไป กด skip skip ไป อ๋อ หมด ผมแลกได้อีก4เม็ดทุกคน ผมบอกเลยว่าผมสู้ยันวินาทีสุดท้าย ผู้ชนะตอนนั้นคือผู้ที่แข็งแกร่ง คือผู้ที่ต้องสู้แบบไม่ยอมแพ้นะทุกคน เราไม่ยอมแพ้เราต้องได้ดิ คือต่อไปมันการันตีด้วยมันมีโอกาสอยู่อะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้แล้วก็ อย่าทิ้งความหวังได้ไหม อย่าทิ้งความหวัง อ๋อ ความหวังของฉัน เสียงกรีดร้องนั้น เสียงกรีดร้องนั้นเอ้ย ไม่มา อ๋อ หลับตา แล้วก็เชื่อมั่น มันจะมา โอเคฮะทุกคน จบแล้วฮะ ทุกอย่างมันจบลงที่ตรงนี้แล้วฮะ มันไม่เหลืออะไรแล้วฮะเนี่ย แม้แต่เม็ดเดียวผมก็ไม่สามารถแล้วฮะ เอาแล้วนะครับผม เราก็กลับมาอีกครั้งนะผม คราวนี้เราอยู่ที่หน้าหวังชูอินนะผม ผมกลับมาทำไมนะหรอ นี่ครับผม มันคาใจไง ว่าเราจะแบบ ไม่เหลือการันตีอยู่อีกครั้งนึงมันคาใจ ว่าการันตีเนี่ยมันจะออกให้เราไหม มันคาใจมันทนไม่ไหวฮะ ผมขอสู้อีกครั้งนึงเป็นครั้งสุดท้าย เอา สู้ยันตัวตายเลยครับผม ไม่อันเสียเวลาตอนนี้ร้อนมากๆ จัดไปอีกหนึ่ง มันต้องมาแล้วทีเนี้ย จริง สู้ขนาดเนี้ย โอ้โห อ๋อ ยังไม่ออกของ กัดฟัน กัดฟัน กัดฟันฮะ นาทีนี้ มาแล้วครับผม สู้จนวินาทีสุดท้าย ขอเหอะ พลังสิทธิ์อยู่กับข้า เป๋ยโต อือหือ เอ้ย โอ้โห เก่ง โอ้โห ดาบวูบอีกแล้ว my god
Oh no!
โอเคครับ ผมไม่คาใจแล้ว ผมไม่คาใจแล้วนะฮะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะครับผม สำหรับ Genshin Impact นะฮะ เนี่ยจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะฮะ ผมไม่ต้องมาติดค้างคาใจอะไรอีกต่อไปนะผม <laughs> โอเคนะผม โอเคนะครับผมทุกคน เกลือมากเลยฮะ ยังไงก็ อ่ะ เรามาดูผลประกอบการของเรากันดีกว่านะผมสำหรับการเปิดกาชาในครั้งนี้นะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมเปิดได้ดาบวูฟ2อันนะฮะ2อันติดเลย <laughs> แล้วก็หลุด rate ไป2เรียกได้ว่าหลุด rate อะหลุด rate ครั้งแรกเป็นนี่ฮะสกายวาร์ดอันนี้นะครับผม แล้วก็ครั้งที่2เข้า rate เป็นดาบวูฟนะก็หลุด rate อีกเป็นสกายฮาร์ป แล้วเข้า rate เป็นดาบวูฟอีกนะครับผมส่วนอันนี้คือผมเปิดตู้ธรรมดาได้มานะฮะเท่ากับว่าในคลิปนี้เราได้มา5ทองแต่ถามว่าพอใจไหมผมบอกเลยว่าไม่ฮะผมไม่ได้อยากได้สักอันเลย ไม่มีไหนที่ผมอยากได้เลยฮะสำหรับหอกนะผมของ Hu Tao ก็ไม่ได้นะผม ท้ายที่สุดแล้วน้องก็คงต้องใช้หอกเขียวของเซียวนะผม ก็คือแบ่งกันใช้นะฮะ โอเคผมเกลือมากๆเลยนะผม สำหรับ แพทนี้ก็คงเป็นกาชาสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าตู้มันจะออกแล้วเนาะก็มาเปิดส่งท้ายกันหน่อยผมสำหรับใครที่อยากได้หอกหรือว่าอยากได้ตัวละครน้องอยู่ก็ สามารถเติมเปิดได้นะแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าเกลือมากๆฮะก็ถ้าใครไม่มั่นใจก็เก็บตังค์ไว้เถอะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันฮะ ก็ลาไปด้วยหอกเดิมแล้วเนาะต้นคลิปถือหอกไหนก็ จบคลิปก็หอกเดิมนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะฮะก็ขอให้ ทุกคนที่เปิดกาชานะผมก็อย่าเกลือเหมือนผมเลยนะฮะ
イルチャールのお兄さんが病気になっ
<laughs> สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะขอบคุณนะผมยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด
た。イルチャールのお兄さんが看病して。
Subscribe ด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากดู live stream สดๆผม stream อยู่ในFacebook นะผมชื่อเพจ OverMos Channel ชื่อเดียวกับช่องใน YouTube เลย นะผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะผมนะฮะ บ๊ายบายครับผมสวัสดีทุกคน